ผมก็จะมีคลิปแบบว่าเซอร์ไพรส์ไดคือเดือนเนี้ยเป็นเดือนแบบว่าครบรอบ3 ปีของผมแล้วก็ไดเอามาแล้ว มาไวจังวะ
เออจริง
ไปครับเดินไปเดินไป
ไปทางไหน
เดินมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตก
อะไรอ่ะ
ยืนไว้ยืนไว้
เฮ้ย เชี่ย BlackPink วะเนี่ย
เนี่ยไงBlackPink วะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้อยู่พวกเราแฝดสยองเอ้ยไม่ใช่พวกเราผมแฝดสยองวันนี้นะครับผมก็จะมีคลิปแบบว่าเซอร์ไพรส์ไดคือเดือนเนี้ยเป็นเดือนแบบว่าครบรอบ3 ปีของผมแล้วก็ไดเลยนึกขึ้นได้ว่าแบบเฮ้ยวันครบรอบอ่ะผมอยากจะพาไดไปเที่ยวแต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวอ่ะมันก็ต้องมีอะไรแบบของอะไรที่แบบว่ากำลังฮิตแล้วใช้ไปเที่ยวได้คือมันมีอยู่อันนึงที่ไดเปิดให้ผมดูตอนนั้นเป็นคลิปของBlackPinkอ่ะที่เขานั่งสกูตเตอร์อ่ะบิวเคยเห็นไหม
เออเคยเห็น
นั่งสกูตเตอร์แล้วมันขับได้อ่ะ
อ๋อกระเป๋าเดินทางแบบไฟฟ้า
คือเดี๋ยวขึ้นรูปผมBlackPinkให้ดูขึ้นวิดีโอเนี่ยแบบเนี้ยผมก็เลยแบบหาข้อมูลสรุปผมก็ได้รู้ว่ามันคือเหมือนสกูตเตอร์มันชื่อ Airview SE 3S ผมก็เลยแบบว่าเอาวะไปทริปครั้งเนี้ยแต่ผมยังไม่บอกนะใครอยากดูว่าผมจะไปแบบว่าเที่ยวที่ไหนก็รอติดตาม
รอคลิปต่อไป
แต่แบบกระเป๋านี้มันเอาขึ้นเครื่องได้ไงผมจะไปแบบต่างจังหวัดเดี๋ยวผมได้แบบสั่งซื้อมาไปนัดรับเรียบร้อยอยู่หลังรถ
แบบนี้ก็ไปสนามบินเท่ๆเลยดิ
เท่เลยพาขับแบบคือแบบเห็นแบบเปิดให้ดูแบบอยากได้อะคิดดูแบบคือคนมันอยากได้ผมเข้าใจ feel อยู่แต่ผมไม่ได้ซื้อแค่คันเดียวไหนมีผมก็ต้องมีอะไม่งั้นผมวิ่งตามไม่ทันนี่ซื้อมา2 คันเลยเฮ้ยไม่เปิดวะ นี่ต้องเตะ
เฮ้ยสองกล่องกล่องใหญ่นะเนี่ย
นี่กล่องใหญ่
เออก็กระเป๋าเดินทางอะเนาะก็
เดี๋ยวเรายกไปข้างหน้าหน่อยดีกว่า มันไม่หนักขนาดนั้นนะเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นทุกคนมันเป็นแบบกระเป๋าเดินทางอะลูกนึงก็ประมาณ 7-8 โลดูทุกคนสีอะไรตามสเปคที่ชอบ
เฮ้ยสีชมพูเลยเหรอ
เป็นไง
เฮ้ยสีไหนชอบสีนี้
ผมรู้อยู่แล้วอ่ะเพราะมันมี3สีมันมีสีดำสีเทาสีชมพูก็คือตอนเนี้ยไดอะไปเรียนวันเนี้ยไปเรียนอยู่เดี๋ยวพอไดกลับมาปุ๊บรีบเอาผ้าปิดตาไปปิดก่อน
อ๋อ
แล้วก็วางระวางไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ให้ไดมาแกะโอเคเดี๋ยวรอไดดีกว่าเพราะตอนเนี้ยไอ้บาสก็ไม่อยู่นอนอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็นอนไม่สนโลกเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวไดกลับมาเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์กัน โอเคทุกคนตอนนี้มันแจ้งเตือนมาในโทรศัพท์แล้วว่าแบบว่ารถไดเข้าหมู่บ้านมาเดี๋ยวเราไปดักรอหน้าเลยหน้าบ้านเลยเดี๋ยวไดมาถึงปุ๊บยืนโบกผ้าเลย ยืนโบกผ้าเลยเอามาแล้ว มาไวจังวะ
เออจริง
นี่ครับ
อะไร
ลงจากรถมาเลยครับผมนักศึกษาลงมาดิครับฝนจะตกแล้วครับลงมาแล้วครับขออนุญาตปิดตานะครับ ปิดตาก่อนนะครับ
ปิดทำไม
ปิดตาก่อนนะครับ
เออ
เอาเดินมาเดินมาเดินก้าวขึ้นมา
ไปไหนเดี๋ยวก่อน
อย่าเพิ่งมัดก่อน
รถอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
เดี๋ยวค่อยมาเอารถอะมีเทพกว่ารถอีกตอนนี้ไปครับเดินไปเดินไป
ไปทางไหน
เดินมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตก
เฮ้ยจะตก ยืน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 ตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่หันออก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 โอเคโอเค ยืนไว้นะ
อะไรอ่ะ
ยืนไว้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 
อุ้ย
ความรู้สึกโคตรช้าเลยให้คำดูก่อนให้คำดูก่อน คำ เป็นไงมันคือของอะไร
ก็โบนไง
อ๋อไม่ชอบอ่ะอันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
เอาวะเอาวะเอาวะ ไม่มีให้คำอ่ะคำดู
ทำต่ำลงหน่อย ต่ำลงหน่อย
ลงต่ำอันแหละ
เอ้ยขา
ต่ำลงอีกต่ำลงอีก
นี่ อ่ะจะลงอีกต้องอีก
ก้มต่ำ
ต่ำอีก
ก้มต่ำ
ต้องอีก
ต่ำอีก
ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้ม
ขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นขึ้น
เออ
แล้วก็ก้มลงอีกอยู่ที่พื้น
นั่นแหละ เอาคำดูคำดูให้มันโดนเอาเออนั่นแหละ
ไหนอ่ะ
เอออีกนิดนึง
หาดิหาดิ
อีกนิดนึง
คำเอาอยู่แถวพื้นแหละอยู่แถวพื้น
อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้ยคลิปนี้ชั่วโมงนึงอะแค่คำหาคำยังไงก็ได้อะห้ามขยับตัวให้ขยับได้แค่มือให้มันโดนเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยโดนละมือโดนละ เฮ้ย
ทีวีเหรอ
ทีวีอะไรอ่ะจับโดนกล่องร้องทีวีเอามาครับมาครับมาครับยังอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกอ่ะลองยกดูยกไหวป่ะลองยกดูอ่ะงั้นละ อยากยกอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยหนัก
หนักอ่ะ ประมาณ8 กิโลก็หนักวาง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 ให้ทายอ่ะคืออะไร8 กิโลอ่ะ
ทีวี
ทีวีนะทีวีจอเล็กด้วยเดี๋ยวเราจะเปิดตานะครับแทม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 
อุ้ย
อะไรยังไม่เห็นอะไรเลย
อะไรอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
พูดอะไร เหมือนแบบเป็นนักแสดงอ่ะ พูดไปก่อนอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรวะเนี่ย ไหนดิมันคืออะไร
มันไม่เห็นเขียนเลยอ่ะ
มันคืออะไรไม่มีอะไรเลย
เออมันคืออะไรไม่เห็นมี
เอาลองดูรอบๆกล่องดิบอกว่าให้ดูรอบๆกล่อง
ตรวจกรุณาตรวจสอบเครื่อง เครื่องอะไรสักอย่าง เฮ้ย
ของแท้
เชี่ย แบล็คพิงค์วะเนี่ย
อะไรเงี้ยแบ็คพิงค์วะเนี่ย
เฮ้ยแกะเลยดูได้ไหม
เฮ้ย แกะเลยแกะเลยเอาแกะแกะแกะ
เฮ้ย
แกะแกะ
ได้อยากได้มากเลยอ่ะได้เห็นแบล็คพิงค์ใช้ที่
นี่เยอะเลยจ้าอยากได้จัดเยอะเลยบอส
สนามบิน
อย่า
มันสีชมพูเหมือนในรูปไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ในชอบสีชมพู
น่าจะเหมือนนะแต่ถ้าสีชมพูแบบในรูปคือสวยมาก
โบ๊ทมันสีชมพูเหมือนในรูปไหมเนี่ย
ไม่รู้ เร็วเดี๋ยวแสงหมดไม่ได้ลองเล่นนี่นะครับทุกคน
สีเหลืองเหรอ
เย
เฮ้ย
้ สีชมพู
สีชมพู
มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นผู้หญิงยกได้
มันขนาดนั้น หุย สีสวยมากเป็นชมพูนม
ไหนดูดิดูดิ ดูดิดูดิ
เราไปซื้อมาตั้งแต่ตอนไหน
ก็ไปซื้อมาวันนี้ตอนแรกจองไว้บอกร้านไว้แล้วก็ไปนัดร้านไปเอา
สีสวยมาก
สีสวยมาก
เฮ้ยสวยอะเนี่ย
โอ้ยแล้วโลโก้มันเป็นสีเหลืองแบบตัดกับสีชมพูอะไร
นี่ เบาะนั่ง
ฮะ
ฮะ
ไงเนี่ยมันจะไม่เจ็บตูดโดนเหล็กคือแบตเขาบอกว่าแบตเนี่ยมันเป็น power bank ได้ถ้าจะขึ้นเครื่องก็แค่ถอดแบตออกคือต้องเอาแค่ลูกนี้ออกกระเป๋านี้กลายเป็นกระเป๋าเดินทางปกติแล้วนี่
มันเท่จัง
แค่นี้ใส่แบต นี่
เฮ้ย
ปั๊บ ดูนะดูนะ
เย้เครื่องที่เคป๊อประดับโลกเลือกใช้
นี่แล้วใครได้ใช้
ทีป๊อป
แล้วทีมพร้อมอะไรอ่ะ ไดไงนี่อันนี้เขาบอกว่าฝั่งนี้เดินหน้า อันนี้เบรกนะกดพร้อมกันถอยหลัง นั่น อ่ะลองไปเลย
อืม
โอ้อย่างตึง ปล่อยให้เขาขับเล่นไปเดี๋ยวเอาคันดำมาขับ
ได้ขับไปเลยขับเล่นไป
ไม่ต้องทรงตัวเหมือนล้อเดียว อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยกดอย่างเดียว เท่ปะครับน้องๆ อุ้ยสบายอ่ะ โอ้
ถอยหลังโชว์ดิถอยหลังโชว์ดิถอยหลังโชว์
ขับไปหลังกลับบ้าน กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
เออ
อุ้ย
ก็ว่ามันถอยหลังเออแบบนี้เท่ว่ะ อ่ะเดินหน้าเลยเดินหน้า เดินหน้าเลยไปต่อวู้ โอ้ยไวมากตามไม่ทัน
แต่ว่ามันแรงเนี่ย มันปรับโหมดได้นะแต่ว่า เนี่ยเอามาจากไหน
เธอจะมีคนเดียวได้ไงเราก็ต้องมีด้วย เนี่ย
ทำไมถึงซื้อมาสองอัน
รู้ไหมเนี่ยที่ซื้อให้อ่ะเพราะอะไร
เพราะ
เพราะจะพาไปเที่ยว เดือนนี้คือเดือนอะไร
กันยายน
เดือนกันยายนขอยึดคืนได้ไหมอันนั้นอ่ะเพราะจะพาไปเที่ยวไงเนี่ยมันก็บอกไปเที่ยวมันก็บอกไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหน เที่ยวที่ไหน
เราอยู่นิ่งๆคุยกันได้ไหม เดือนนี้เดือนอะไรครับ
เดือนกันยา
เฮ้ยอ้าว
อ้าวกันยาถ้าเดิน
ยึดคืน
กันยาก็ไม่ต้องไปเที่ยวเลย
เดือนกันยาก็ไม่ต้องไปเที่ยว
ก็เดือนกันยาถูกแล้ว
เดือนเมษาก็ไม่ต้องไปเที่ยวเอาคืนด้วยอันเนี้ยเดือนนี้เดือนครบรอบ
ก็ใช่รู้ครบรอบแต่พี่ถามว่าเดือนอะไร
คนตีน
เลยก็เลยบอกเดือนกันยา
นั่นแหละนั่นแหละซื้อให้เพราะจะพาไปเที่ยวแต่ไม่บอกใครอยากรอติดตามว่าเราจะเอาไปเที่ยวที่ไหนต้องรอติดตามครับชอบปะล่ะชอบปะล่ะอันเนี้ยชอบปะล่ะ
ที่ไหน ชอบ
มาขับมาขับมาแข่งกันมาเอาดิขับไปทางนู้นอ่ะ
อุ้ยจะได้ไปเที่ยวอ่ะ
ขับไปทางนู้นอ่ะ
ประมูลให้ก่อน
ประมูลอะไรเมื่อกี้ชนะด้วยเกมกีฬาคือไม่ได้อยู่ที่กำลังเครื่องยนต์มันอยู่ที่คนหลังพวงมาลัย
ได้รู้ว่ามันปรับได้
รู้อะไรอ่ะดูนี่ดู ไอ้ล้อฟรีด้วยไง
เพราะว่าพี่ใช้โหมดสปอร์ต
ไม่ใช่โหมดสปอร์ต
ไม่จริงตอนแรกแข่งกันพี่ยังแพ้ได้อยู่เลย
ปัญหาโลกแตกอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ เจอกันสนามบิน เดี๋ยวเราจะไปลอง test ที่สนามบินกัน
เทสอะไร พี่ขี้โกงอ่ะ
ที่โกงอะไรก็พรุ่งนี้เอาไปใช้เล่นที่สนามบินไงลองดูว่ามันว่าขึ้นเครื่องได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวไปปิดคลิปที่นู่นแล้วก็ใครอยากรอดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็รอดูคลิปต่อไปอ่ะโอเคเจอกันสนามบินพรุ่งนี้ Let's go
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา
6 โมงเป๊ะ
6 โมงนะคะ เราก็อยู่ที่สนามบินกันแล้ว เราจะไปเที่ยวกันน่ะ อ้าวแล้วไหนไม่ลง
ลงเลย
เอ้า ไหนไม่ลง
ไม่
เราถึงสนามบินกันแล้วค่ะ เป็นเช้าที่สดใสสุดๆ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวกัน energy เราต้องเยอะไว้ก่อน เราไม่ง่วงดู
นี่ มาแล้ว
บ๊ายบายพี่วิวก่อนพี่วิวมาส่ง บ๊ายบาย บ๊ายบายคนมาส่ง
เอาดิดิเอ๊ะเอาดิดิ พร้อมขับนี่เอาด้วย
นะพอดีว่า มันพอลุงพลังมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ดอนเมือง สบายเลยชิลเลย ชิลเลย
เที่ยวบินนี้นะคะ เราก็ บินกันประมาณ8 โมงนะ แล้วก็เช็คอินกันก่อน รอบนี้เราไปกับ Air Asia นะคะ แต่ว่า no spon นะทุกคน
เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนแล้วกันไป สนุกเขาแหละ สนุกเขาละถอยหน้าถอยหลัง ไปขยับไปครับ ตอนนี้กำลังเช็คอินนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะไปที่ไหนเรายังไม่บอกนะว่าเราไปที่ไหนบอกไปยัง
อันเนี้ยไม่ได้บอก
ไม่บอก
แล้วอันเนี้ย
ใครอยากรู้ไปที่ไหนต้องติดตามเลย เช็คแบตเตอรี่กัน สามารถขึ้นเครื่องได้ไหม
ค่ะ
ครับนี่ขึ้นเครื่องได้นะครับ
ใช่ ตอนนี้ขึ้นเครื่องได้
แล้วเสียบคืนที่เดิม ปั๊บนี่เห็นไหม เท่ว่ะโอ้ไปยังไวแล้ว
แล้วมืออีกไม่ได้นะ
ครับแบบระมัดระวังนะครับ คุณลูกค้า ชิดขวานะครับเดี๋ยวชิดขวาหน่อย ชิดขวาหน่อยขอแซงหน่อยนะครับ นี่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เช็คอินเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเข้า gate เดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็จะเข้า gate แล้วเจอกันถ้าใครอยากดูว่าพวกเราจะไปโผล่ที่ไหนรอติดตามชมคลิปหน้า เพราะตอนนี้ผมไม่บอกหรอกว่าผมไปที่ไหนแซงแล้วครับแซงแล้ว
โอเคทุกคนถ้าอยากรู้ว่าเราสองคนจะไปเที่ยวกันที่ไหนแล้วก็จะสนุกหรือไม่อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราขอตัวเข้า gate ก่อนละ
บ๊ายบาย
ไปเลี้ยวดิเลี้ยวดิห้องน้ำอยู่นู่น
พี่มองไม่เห็นน้อง
เห็นนี่
เห็นเหรอ
ใช่